กูอยากแบบ
ไอ้เต้า
ว้าว
หล่อมากอย่างหล่อมากอย่างหล่อมาก
อย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับพวกเราสามสาวที่เคยกับช่อง
TOODs Official นะคะ
Official นะคะ ซึ่งวันนี้มาทำอะไรคุณแม่
กลับมาอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ของ NCT หรือว่า WayV ก็ได้นะคะ
เววี
เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction
พี่น้องเต้
พี่น้องเตนนะคะแล้วก็น้องอย่างของเรานะคะจาก
น ค่ะ
WayV นะคะทุกคนซิงเกิลนี้นะคะมีชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Low Low นะคะทุกคน
ปังมาก
ก็คือทุกคนน่าจะได้เห็นไปใน Official Teaser กันไปแล้วนะคะก็ตอนนี้อยากดูแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ก่อนที่จะไปดูไงคะ
ถ้ากดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเพราะตอนนี้แบบ
แล้วก็ไปมาไว้กันท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไปดูค่ะ หล่อมาก
สวยไอ้เต้า
Don't keep my love on the
อันนี้สวย
อย่าง
low low.
อย่างหล่อมาก
Keep my love on the low low.
แม่
พาสเท
พร้อม
You can throw me like a
ล
เออ
yo-yo, but promise I won't let go.
ปัง แล้ว สีสื่อเนาะ
If you don't trust me by now, tell me right now. What can I do just to keep you around?
เต้นร้องดีมากอ่ะ
Love on the low low. Don't keep my love on the low low. She's a keeper, but I just can't keep her. She be running when I try to get deeper.
โหอย่าง แบบ วัยรุ่นอเมริกา
Yeah, she's slipping through my fingers, and I try hard to please her.
ถือกระเป๋ามาหาเราแน่เลย
I'm facing it. She put me through the test, I'm acing it. Putting in time, she's wasting it. All I'm saying is, don't keep my love on the low low.
โอ้ น่า นะ
Keep my love on the low low.
ไอ
You can throw me like a yo-yo, but I promise I won't let go.
iPhone 5
If you don't trust me by now, tell me right now.
S
What can I do just to keep you around? Love on the low low.
เอ อ
Don't keep my love on the low low.
นั่งพอดไปเลย หนึ่ง
Low low,
ความเสกได้
amen. Rolling up, trying
ทำไมทรงนี้หล่อจังวะ
อุ้ยท่อนนี้แบบ
Rocking that white hoodie with the ponytail. Girl, I'm wishing I can read your
โอ้ยท่อนนี้
หล่อมากขนลุกขนลุก
mind.
โอ้ยท่อนนี้คูลมาก
ขนลุก
Facing it.
คู อยากแบบ
She put me through the test, I'm acing it.
ว้าย
Shaking my head, but I'm bracing it.
Let's go.
มันคูล แล้วมันก็น่ารักอ่ะ
All I'm saying is,
ไม่ได้
don't keep my love on the low low.
จะพูด ไงวะ
Keep my love on the low low. You can throw me like a yo-yo, but
วีนี้ดีอ่
มันความแบบ
promise I won't let go.
ะ
If you don't trust me by
มันมีความ น่ารักนะ
ใช่
now, tell me right now. What can I do just to keep you around?
ชอบที่การ เอาชุดเนี่ย
Love on the
กัปตันบินเลยมา
low low.
ให้เนี่ ย
Don't keep my love on the low low.
Don't
อุ้ย
be scared, baby.
โอ้ my god
Don't be shy, baby.
คือหลบประเด็นหนึ่งคือ
Answer please.
เนี่ย
Give me one reason. I can see the look in your eyes.
แสงเสริงมันดีเนาะ
'Cause you know I see through your lies.
สีก็สวยนะสี
I know you want it too.
ส้มตัดแบบฟ้าตัดเหลืองเงี้ย
Don't keep my love on the low low. Keep my love on the low low.
เสื้อดำก็หล่อมาก
You can throw me like a yo-yo,
ลุ้นไม่บินอ่ะ
จังหวะมันแบบ
but promise I won't let go. If you don't trust me by now, tell me right now, what can I do just to keep you around?
ความพี่น้องอะเนาะ
Love on the low low. Don't keep my love on the low low.
เฮ้
อุ้ย
โอ้ break dance
อืม
โอ้ยโอ้ย
ก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
Love on the low low. Don't keep my love on the low low.
หล่อมากอย่างหล่อมากอย่างหล่อมาก
น่ารักอ่ะ ตอนจบทำไม
อย่างดีจริง
หล่อมาก
น่ารักเงี้ย
หล่อมากหล่อมาก
ดีมาก
ดีมาก
เท่าไหร่
เพลงนี้แบบ ติดหูแบบ
สิบติด
เอาดีๆ เพลงนี้ติดหูมากโดยเฉพาะท่อนฮุก
โลโล ไอ้เนี่ยโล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 
จริง แล้วมันติดหูจริงๆข้อนี้แล้วจะบอกว่าเพลงนี้นะซิงเกิลนี้เต้นได้ร้องแบบ ได้โชว์แบบเสียงเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะแล้วก็
ปัง
ตั้งแต
เต้น
ต้องไปฟัง
่เปิดมาเลยอ่ะเต้นร้องแบบโหร้องโหดมากอ่ะ
แล้วเสียงแบบ แล้วเสียงดีคนลุก
แล้วก็ ในเรื่องของ performance ก็คือเต้นตั้งแต่ต้นจนจบ
ปังอยู่แล้ว
จบ
อย่าหักโหมบอกเลยว่าคืออย่าหักโหมเพราะว่า
เหนื่อย
เหนื่อย
เพราะว่าเต้นตั้งแต่แบบเปิดมาทุกคน
เปิดมาเต้นเลย
จนจบเพลงอ่ะ
งง
แล้วนี่จะบอกว่านี่ชอบ break dance ของเขาอ่ะในเมื่อกี้ที่
อือหือ
เนาะดูแบบ
ของแต่ละคนอ่ะ
เพลง
คือรู้สึกว่ามันแบบได้โชว์ความเป็นเขาอ่ะมันแบบ
อืม
มันกวนๆอ่ะ มันมีความแบบ มันมีความพวกเขาอ่ะเป็นความ WayV อ่ะ
อือหืออือหือ
แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือซีนที่เขาขี่หลัง
โอ้ยพี่น้อง
เห็นปะ ถ้าแบบหลายๆคนติดตาม WayV มานะคะ ก็จะรู้เลยว่าสองคนนี้แบบ คู่กัดอ่ะ
ฟิลแฟน
เฮ้ย
เอ้ย
พี่น้อง
ออกตัวแรงว่ะ
เป็นพี่น้องที่แบบ ชอบแบบแกล้งกันน่ะเข้าใจปะ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วคือแบบพอได้มาอยู่ใน MV อ่ะเอาแบบ moment อย่างนั้นมาอยู่ใน MV แล้วมันดูแบบน่ารักนะแล้วแบบอย่างขี่หลังเต้นน่ะ
น่ารัก
แบบน้องขี่หลังพี่อ่ะเฮ้ย
อืม
น่ารัก
ไม่แต่มึงไม่น่ารัก ไม่ต้องทำ
เฮ้ย
โบเก้
<laughs> แล้วจะบอกว่าเพลงนี้อย่างหล่อแบบ
หล่อมาก
หล่อมากมีโพฮะแปะโพให้โพเดียว
คูลเนาะ
โพผัว
คือมันมีความคูลอ่ะ
พอลูกไม่มีจริง <laughs> กูบอกเลยว่าโพลูกไม่มีจริง
คือจะบอกว่ามันคือความวัยรุ่นเมกา
อืม
มันน่ารัก
เหมือนได้ดูเพลงอินเตอร์เพลงหนึ่งอ่ะเหมือนแบบ feel จัสติน feel แบบ
yes
ฮิปฮอป
อืม
แบบฝรั่งอ่ะมันคือแบบ feel นั้นเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็อย่างใส่ชุดสีดำอะ
อืม
หล่อมาก
อืม
บนเครื่องบินตอนสุดท้ายใช่ไหม
หล่อมาก หล่อแบบหล่อ
ไม่อวยจังอ่ะ
เออ
ดอกดอมนะเนี่ย
<laughs> ไม่อวยจังอ่ะ
ไม่อวยขนาดเนี้ย
แล้วคือ
<laughs>
งง
เต้นอ่ะมีความแบบตั้งแต่เพลงที่แล้วละ
ค่ะใช่
คือมีความแบบกวนอ่ะ
กวน
มีความ character แบบ น่ารักแต่กูก็จะกวนอ่ะมีความ
อือหือ
แบบขี้แกล้งอ่ะเป็นแบบ
พี่แกน่า
อืม
รู้เลยว่าต้องเป็นแบบหัวโจกแบบไม่ยอมคน
รัก
ใช่
<laughs> คือมันจริงๆนะทุกคนด้วย inner ของเต็นนะเนาะมันมีความแบบ ความขี้ซนอ่ะเป็นผู้ชายขี้ซนอ่ะ
เห็นได้เลยว่าเพลงเนี้ย
ดี
คุณน้องเต็นอ่ะเขาดูเรียบร้อยขึ้นนะ
อือหือ
เนาะ จะบอกว่าเพลงเนี้ยไม่โปนะเพลงที่แล้วคือแบบยิ่งกว่าแทบจะไม่มีเสื้อแล้ว
<laughs> ค่ะ ไม่ ไม่โปเขามีโซ่บางๆก็อยู่
ไม่ สร้อยอันนั้นสร้อยไม่ใช่เสื้อ
<laughs> เหรอ
คือแต่ดีนะเพลงนี้แบบได้ปกปิดบ้างนะคะคุณพี่น้องเต้นค่ะได้แบบ
เออห่วงนะคะหรือเปล่า
ไม่ต้องโชว์บ้างนะคะดีแล้วนะคะนี่ใจแม่ก็รู้สึกประทับใจนะคะ
เออ ค่ะ
โพลูกเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมอ่ะโพลูกไม่ได้เหรอ
ไม่มีจริง
อ้าวโพลูกไม่มีจริงเหรอ
โพลูกไม่มีจริง
อ๋อ
เออโอเค
โพเดียวที่ไม่มีอยู่จริงคือโพลูก
โอเค
มันดีอ่ะมันติดหูมากตอนนี้ก็ยัง
อืม
โอเค
ติดหูกับท่อนฮุกแล้วก็ยังรู้สึกประทับใจ
โอเค
มากๆรู้สึกว้าวซ่า
ค่ะ
แล้วอยากฝาก ทุกคนไปดูเท่านั้น
เราก็ยังยืนยันคำเดียวว่า10เดียวที่ทำให้เรารู้สึกดีก็คือ
อืม
10 นี้
10 นี้
สิบนี้ค่ะ
เท่านั้น
เอ้ย
<laughs>
ก็เทรนนี้เทรนเดียวที่ฉันรักเทรนอื่นฉันไม่รัก
ใช่
เทนเหลืองเทนนี้เทนเดียว
เฮ้ยเทรนเหลืองไว้เหรอ
อย่าคิดมากอย่าคิดมากโอเค
เออ เขาใส่ชุดแบบ
เฮ้ย
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
สุด
จบเลยรีบๆจบเลยมึง
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะนอกจากแบบฝากทุกคนนะคะเข้าไปดูนะคะเพลงนี้นะคะเพลง LowLow นะคะของเต้นแล้วก็ยังอย่างนะคะในช่องของ SM Town นะคะเดี๋ยวบอลจะทิ้งลิงก์ไว้ใน
ค่ะ อืม อือหือ
description box นะคะก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะหรือว่า search ว่า
ค่ะ อือหือ
SM Town WayV TEN_YANGYANG LowLow
อื ม อื
search ได้ทุกอย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เองนะคะ
ม ค่ะ ใช
ใช่หรือว่าถ้าเจอ
่
react เราก็ดู react เราเลยปั้นในนี้เลย
เออ นะ
ก็คือนะคะฝากด้วยนะคะไปดูไปชมกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมช่องของพวกเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะจากช่องของพวกเรานะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำพวกเรามีคอนเทนต์ไหนอยากให้พวกเรามา react ให้ดูเนี่ยก็สามารถ
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะคะด้านล่างนะทุกคนแล้ววันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ